สวัสดีค่ะ วรากรสมุนไพรนะคะ วันนี้จะมา ชม สมุนไพรชนิดหนึ่งที่เขาใช้รักษาเบาหวานกันมายาวนาน สมุนไพรต้นนี้มีชื่อว่าต้นอินทนิลน้ำค่ะ อินทนิลน้ำเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางถึงขนาดใหญ่ ใบเขียวและหนา ปลายใบแหลมคล้ายชมพู่ คือดูเผินๆใบของต้นนี้ก็มีความคล้ายใบชมพู่เหมือนกัน ชมพู่ สาแหลกหรือใบตะแบก คือกลุ่มของอินทนิลสลาตะแบกอะไรพวกนี้ค่ะ เขาจะมีความคล้ายกัน ยิ่งอินทนิลบก อินทนิลน้ำเนี่ย ก็ต้องมาแยกย่อยกันอีกที คือไม้กลุ่มเนี่ยจะเป็นไม้ดอกสีม่วง แต่ต้นตะแบกนี่จะดูง่ายกว่าเพื่อน เดี๋ยวเราจะทำคลิปให้ดูนะคะ ดอกจะออกเป็นช่อใหญ่ยาวสีขาวไปจนถึงสีม่วง มีผลกลมเป็นช่อคล้ายผลพิกุลหรือผลตะแบกและสลา เนื้อไม้เผาเป็นถ่านให้ไฟแรงดีมากมีขึ้นตามป่าโปร่งและป่าชื้นตามบ้านและเรือกสวนก็มีปลูกกัน เนื้อไม้นี้เหมือนตะแบกมาก ต้องดูที่ผิวของต้นจึงจะทราบ ส่วนดอกและผลเหมือนกันทั้งสิ้น คือการแยกไม้กลุ่มนี้นะคะ อินทนิล สลาตะแบก เดี๋ยวเราจะค่อยๆนำเสนอในลำดับต่อไปนะคะ เพราะว่าดอกกับผลเขาจะเหมือนกันหมดเลย เรามาดูประโยชน์กันนะคะ ประโยชน์ทางยาแพทย์ตามชนบทใช้ใบแก่ของอินทนิล ปรุงเป็นยาต้มรับประทาน แก้โรคเกี่ยวกับทางเดินปัสสาวะ แก้ปัสสาวะพิการ แก้โรคเบาหวาน ชื่อที่เรียกในไทยนะคะ อินทนิล ชองหมู ชวงมู นี่คือพวกชองหรือกะเหรี่ยงการ มลายูจะเรียกต้นบาเอ แล้วก็ภาคกลางจะเรียกอินทนิลน้ำนะคะ ก็เลยมาฝากเอาไว้ว่าเดี๋ยวจะ แนบวิธีใช้ให้หลังให้ใต้คลิปนะคะว่าวิธีที่เขาใช้รักษาอาการแก้โรคเบาหวานน่ะเขาใช้ใบของอินทนิลมาต้มน้ำในจำนวนปริมาณเท่าไหร่นะคะ ก็ฝากเอาไว้สั้นๆเกี่ยวกับอินทนิลน้ำให้คุ้นเคยกันว่าเขาใช้รักษาโรคเบาหวานกันมาตั้งแต่อดีตแล้ววรากรสมุนไพรก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปของเราค่ะ สวัสดีค่ะ